หอยจีหอยจีจีหอย
นี่เป็นเป็นหอยเชอรี่ป่ะจ๊ะ จิ้มน้ำจิ้มนะครับเนาะ ข้าวคลุกกับไอ้พริกหม่าล่านี่จะเป็นยังไงนะ <laughs> ยังไม่เคยกินเหมือนกัน
เช็ค
อืม โหข้างบนหัวนี่เลย
เช็คทดสอบ one check hey one two three
มืดมากเลย
สวัสดีครับ one two three three hello one check two three สวัสดีครับสวัสดีครับ one check check check
มืดมากๆครับข้างบนเนาะมืดขนาดเลย ก็เนาะบนหัวเขาสิเนาะ หมอลำก็จะเล่น ฝนกี่ตกตัวนี้
เช็ค one two hey one check two สวัสดีครับ one check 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 one two hey one check สวัสดีครับ one check hey one two three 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 สวัสดีครับเสียงทดสอบจากเวทีทำการแสดงหมอลำศิลปินภูไทยครับทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลสวัสดีครับ one two three three สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ one two hey one check check สวัสดีครับ one two hey ฮัลโหล เสียงทดสอบจากเวทีทำการแสดงหมอลำศิลปินภูไทยครับสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สวัสดีครับทดสอบทดสอบ เช็ค one two hey สวัสดีครับ one two three three หนึ่งสองสามสี่ห้า one two one two three hey one check hello one two three three เอายังเอายัง
อ้าวฝนตกใส่น้ำพังนี่แล้ว